ดัดแหนบโตโยต้าวีโก้จัดให้ค่ะ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า วันนี้มาส่งงานโตโยต้าวีโก้คันนี้ค่ะ ลูกค้าเอารถเข้ามาต้องการจะให้ช่างดัดแหนบให้จ้า เนื่องจากของเดิมใส่กล่องลมมาแล้วสามนิ้วไม่พอใจเราอยากได้เตี้ยกว่านี้อีกจัดไปไม่ใช่ปัญหาหลังจากที่คุยปรึกษากับช่างรู้ระยะอะไรกันเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาลุยงานกันเลยค่ะ เป็นอันว่าเราตกลงจะเอาทรงนี้กันนะคะ ไม่ใช่ปัญหาไปเริ่มงานขึ้นแม่แรงค่ะไปถึงไหนแล้วเนี่ยโอ๊ยพากไม่ดูเลย ถึงขั้นตอนการถอดแหนบแล้วจ้าคุณขาอ่ะเคาะนิดนึงให้มันแหนบมันออกง่ายๆหน่อยเนาะโอเคด้านหลังออกแล้วจ้าเอาด้านหน้าออกหน่อยมันก็จะติดหน่อยๆเนาะหัวด้านหน้าก็จะต้องโยกซ้ายโยกขวานิดหนึ่งเรียบร้อยแล้วจ้ะไปค่ะคุณขายกค่ะหนึ่งสองสามสี่อึ๊บไปจ้าไป เนื่องจากว่าเราทำช้าอีช่างนางก็ทำของนางเสร็จไปเรียบร้อยนางก็ดัดฝั่งของนางอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วได้ระยะแล้วก็รอฝั่งเรามาถึงพอดีนะก็ทำการถอดแหนบบรรทุกออกแล้วก็ ยกขึ้นให้ช่างดัดเลยจ้านางก็วัดระยะอะไรก่อนดัดเรียบร้อยแล้ว ดัดแหนบที่ร้านจะต้องดัดเท่ากันนะคะไม่มีดัดเผื่อเนาะซ้ายขวาจะต้องเท่ากันจ้า ของใหม่มาจากศูนย์ยังซ้ายขวาเท่ากันเลยนี่ดูเหนื่อยมากเหนื่อยอะไรเดินมาเอายาดมมาดมแล้วหงไทยของเรา <laughs> เหนื่อยอะไรก่อนจำไม่ได้เหมือนกันแต่รู้ว่าไม่ไหวถึงกับหยิบยาดมมาดมโอเคจ้าวัดระยะทีเดียวผ่านไหมดูท่ายืนดิไม่ไหวแล้วดูหน้าน่าจะเป็นลมแล้วค่ะคุณขาเรียบร้อยแล้วได้แล้วก็มาเกาะประกอบแหนบบรรทุกกันเลยค่ะ เอาแหนบบรรทุกเข้าไปใส่ทั้งสองฝั่งเลยค่ะไม่ไหวแต่ใจสู้ค่ะ อ่าเท่าเรียบร้อยหรือยังช่างได้ระยะที่ต้องการใช่ไหมไปจ้ายกมาใส่ที่รถกันเลยค่ะ มาค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะเหมือนเดิมจ้า ยกเลยค่ะเอาแหนบขึ้นไปใส่เลยค่ะเกี่ยวหูขวาที่ตรงเตงไปก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาเกี่ยวด้านหน้าเพราะว่าหน้ามันก็จะหนักหน่อยก็ต้องเล็งๆรูน็อตหน่อยค่ะเพื่อจะได้สอดน็อตเข้าไปได้เสร็จแล้วก็ขันน็อตที่ อ่าตรงเตงด้านหลังค่ะน็อตหูแหนบด้านหลังเนาะใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็เอาก้อนโหลดเข้าไปใส่จากนั้นก็ประกอบเลยจ้าเอาแป้นแหนบมาค่ะมาใส่ขันยึดกับน็อตสแลกสี่ตัวเสร็จแล้วจากนั้นก็ขันด้วยมือต่อด้วยบล็อกลมเอ้ยบล็อกไฟฟ้าแล้วก็บล็อกลมจ้า แล้วเราก็ค่อยใส่โช้คค่ะคุณขาจากนั้นเรียบร้อยอัดเสร็จเรียบร้อยเช็คทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วทำการใส่ล้อไปเลยจ้าแล้วก็ขันน็อตด้วยมือเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยต่อด้วยบล็อกลมเลยค่ะอัดให้แน่นเป็นอันเสร็จพิธีเก็บของได้แล้วจ้าอ้าวแต่ฝั่งช่างนางยังไม่เสร็จนะนางลีลาอะไรอยู่ไม่รู้แล้วก็เดินมาดูนางจ้ะเสร็จแล้วก็ขึ้นสามขาขึ้นแม่แรงเอาสามขาออกแล้วก็ลงรถเลยค่ะก็จะเห็นระยะแล้วมัน ได้ระยะไหนตามที่ตกลงกันไว้นี่จ้าส่งก็จะประมาณนี้เลยเสร็จแล้ววัดปอนเตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านนี้จ้ะเตี้ยลงกว่าเดิมแน่นอนหน้าลอยๆนิดหน่อยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์รถโหลดไม่มีคำว่านิ่มนะคะ
พูดแล้วเก่งมากเลย
ขอบพระคุณค่ะ